สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในเวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กันแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันอย่างหลากหลายเลยละค่ะ รวมถึงช่วงสรรหามาฝากกับงานใหญ่เอาใจคนรักบ้านรักการจัดสวนอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ขอไปเริ่มด้วยงานใหญ่ที่จะมีขึ้นในเดือนหน้าเช่นกันนะคะ อย่างงาน River Festival สองพันสิบห้า สายน้ำแห่งวัฒนธรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะถึงนี้ค่ะ แต่จะยิ่งใหญ่และมีอะไรมากกว่างานลอยกระทงของกรุงเทพทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ
นำการแสดงร่วมสมัยที่สะท้อนและบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ประวัติความเป็นมาที่สำคัญและน่าสนใจของท่าน้ำทั้งเจ็ดแห่ง สถานที่สำคัญจัดงานใหญ่ในเทศกาลแห่งสายน้ำที่ผสมผสานระหว่างการแสดงละครใน ละครชาตรี งิ้วและการแสดงสี่เชื้อชาติ โดยผ่านการเล่าเรื่องแบบโขน ในงานแถลงข่าว River Festival สองพันสิบห้า สายน้ำแห่งวัฒนธรรม ที่ประสบความสำเร็จเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเอง และชาวต่างชาติได้เป็นอย่างมากจากปีก่อน ซึ่งปีนี้ก็ยังคงผนวกเทศกาลสำคัญอย่างลอยกระทงเข้ากับเรื่องราวประเพณีอันงดงาม และวิถีชีวิตผู้คนริมสองฝั่งตลอดโค้งน้ำเจ้าพระยา ตามแนวคิดน่ารักน่ารักอย่างรักนะสายน้ำเจ็ดท่าน่ารัก ตั้งแต่สะพานพระรามแปด ผ่านวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ท่ามหาราช ยอดพิมานริเวอร์วอล์กก่อนจะไปสิ้นสุดที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ทั้งหมด เจ็ด แห่ง ตลอด ห้า วัน ห้า คืน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่จะมีไฮไลท์พิเศษที่หาชมยากกับพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแห่ทางลำน้ำให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส โดยจัดขบวนเรืออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและผ้าพระกฐินพระราชทานล่องไปตามลำน้ำบริเวณคลองบางกอกน้อยสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เปลี่ยนไปเอาใจคอคอนเสิร์ตกันบ้างนะคะ กับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ สิบ ปี บนเส้นทางดนตรีของนักแต่งเพลงฝีมือดีเจ้าของฉายาพ่อมดเพลงแดนซ์เมืองไทยค่ะ กับสมเกียรติอริยชัยพานิชหรือมิสเตอร์ซีนะคะ แถมยังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งค่ายเพลง Bakery Music อย่าง C-Mix Live Volume วัน with Triumph Kingdom and Yoki Playboy ค่ะ
คึกคักและคับคั่งไปด้วยเหล่าแฟนเพลงแฟนคลับยุค เก้าสิบ หรือยุครุ่งเรืองของเพลงป๊อปเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ สิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรี ของนักแต่งเพลงฝีมือดีเจ้าของฉายาพ่อมดเพลงแดนซ์เมืองไทย สมเกียรติอริยะชัยพานิชหรือมิสเตอร์ซีหนึ่งในผู้ก่อตั้งค่ายเพลงเบเกอรี่มิวสิกและสร้างสรรค์บทเพลงดังมากมาย ใน C-Mix Live Volume วัน with Triumph Kingdom and Yoki Playboy ซึ่งก็ได้เหล่าศิลปินรุ่นแรกๆที่เคยอยู่ในค่าย ไปสร้างสีสันมอบความสุขความสนุกสนาน ผ่านเสียงเพลงเสียงดนตรี ร่วมกับการโชว์ลีลา scratch แผ่นของเจ้าของคอนเสิร์ตมากมายเกือบ ยี่สิบ บทเพลง ตลอดเกือบ สาม ชั่วโมงเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเบอร์ล่าสุดจากฝีมือการปั้นของสมเกียรติ อย่างนักร้องเสียงดีจากเวที The Voice Season สาม ฝ้ายอาภาภักดิ์ที่มาในเพลงรักซึ้งๆใจต่างใจ หรือจะเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายเบเกอรี่มิวสิกโปโยคีเพย์บอยกับเพลงดังจากฝีมือการแต่งของสมเกียรติ อย่างเพลงรักหวานๆความหมายดีๆ ลมหายใจเพลงนี้ แต่ที่ได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ อย่างมาก ก็คงจะเป็นสองศิลปินดูโอ เจ้าของเทรนด์สายเดี่ยวเอลลอยขวัญใจวัยรุ่นย่านสยามโบจอยไทรอัมคิงดอมที่โชว์ลีลาทั้งร้องทั้งเต้นในเพลงดัง ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันหลายต่อหลายเพลงเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า อ้วน รวมถึงเพลงจังหวะสนุกๆ อย่างอย่าเข้าใจผิดเพลงนี้ด้วยค่ะ และอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
มาถึงสาระหลากหลายในช่วงสรรหามาฝากทั่วอังคารแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้ในตอนต้นรายการค่ะว่า ในวันนี้ค่ะจะมีงานใหญ่ที่น่าจะถูกใจคนที่รักและชื่นชอบการจัดสวนตกแต่งบ้านแน่นอนเลยนะคะ ไปพบกับหนุ่มสรรหาของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสรรหามาฝากสัปดาห์นี้ผมก็พามาที่งานใหญ่เอาใจคนรักบ้านชอบแต่งบ้านและจัดสวนนะครับกับงานใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างบ้านและสวนแฟร์ สองพันสิบห้า ครับ เป็นอีกงานที่คนชอบตกแต่งบ้านจัดสวนให้ความสนใจมาตลอดสำหรับงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันสิบห้า งานใหญ่ของนิตยสารบ้านเก่าแก่ที่สุดของไทย ซึ่งรวมไอเดียแนวคิดเทรนด์ใหม่ๆมานำเสนอ โดยปีนี้ก็มาในแนวคิดโลกหลอมรวมที่รวมทุกสรรพสิ่งตั้งแต่สิ่งแวดล้อม วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี เทคโนโลยีใหม่ๆ มาผสมผสานอย่างลงตัว ที่จัดแสดงผ่านบ้านตัวอย่างโลกหลอมรวม ที่นำความแตกต่างสุดขั้วในโลกปัจจุบัน อย่างเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการก่อสร้างแบบดิจิตอล นวัตกรรมใหม่ๆ มาผสมผสานกับงานหัตถกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เตียงนอนโดมจักสาน เตียงนอนที่ลายล้อมด้วยสีเขียวของต้นไม้ สวนหลอมรวมที่ผสมผสานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านของกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นที่จัดปาร์ตี้สังสรรค์ เทอเรสเฉลียงชานบ้าน และอื่นๆ นอกจากนั้นยังมีการจัดประกวดการออกแบบจัดสวนภายใต้โจทย์ที่สอดคล้องกับแนวคิดของการจัดงาน อย่างศาลาหลบร้อนในมุมสวนด้วย ที่มีนิสิตนักศึกษานักออกแบบประชาชนทั่วไป ส่งผลงานเข้าประกวดเกือบ เก้าร้อย ผลงานเลยล่ะครับ ก่อนจะคัดเลือกมาจัดโชว์ให้ชมกันจริงๆ แปด ผลงาน ซึ่งก็สวยน่าสนใจแทบทั้งสิ้นเลยล่ะครับแต่ที่โดดเด่นโดนใจคณะกรรมการได้รับรางวัลชนะเลิศไปครอง ก็เป็นศาลาแนวโมเดิร์นร่วมสมัย ท่ามกลางต้นไม้พันไม้นานาชนิดที่แวดล้อมในทุกทิศทั้งด้านบน ด้านข้าง และด้านล่างเลยล่ะครับ และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างของงานนี้ก็ต้องร้านจำหน่ายของใช้ของแต่งบ้านจัดสวนแบบหลากหลาย รวมถึงต้นไม้นานาชนิดรวมกว่า หนึ่งร้อย ร้านเลยล่ะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจและต้องการไอเดียใหม่ๆในการตกแต่งบ้านก็สามารถมาดูมาชมกันได้นะครับ ที่ Challenger เมืองทองธานี ซึ่งงานนี้ก็จะมีไปจนถึงวันอาทิตย์เลยแหละครับ
มาถึงตอนนี้ค่ะก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาของเรานั้นหมดลงแล้วละค่ะ กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ดีๆของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ